ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ชินชัด
ซัน channel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกินโอริโอ เป็นโอริโอที่แปลกใหม่มากๆเลยนะคะ ที่เรายังไม่เคยเห็นที่เซเว่นหรือว่าที่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
สุดพิเศษเลยค่ะ
เป็นเชฟที่โหดที่สุด
เชฟระดับโลก
ท่านผู้ชมจะเห็นเขานั่งบนตัก เชฟ The Chef Thailand นะครับทุกคน
นี่ค่ะเชฟค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องกันก่อนเลยนะคะว่า ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรคะ
นี่เอวา
เอวา
เอวานะ อันนี้เขาเป็น คนที่
เชฟระดับโลกนะคะกว่าจะ
ใช่นะครับ เป็นนักชิม
ต่อคิวมาได้นะคะก็คือแบบยากมากเลย
ใช่นะครับแบบคน
ยอดเลย
ต่อคิวเยอะมากเลยนะครับ
สัมภาษณ์เชฟหน่อยค่ะ
ภาพเชฟนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก หนูชื่ออะไรคะ
แม่บอกเลยได้กินอันนี้
ชื่อเอวา
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอาว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้า
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา
เรียนอยู่ชั้นอะไรถามน้องด้วย
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ชื่อเอวา
เอาว่าอยู่โรงเรียนอะไรคะ
กินนม อร่อยนะ บัว
กินนมวัว
หนอง บัว
ตอน
หนองบัว
อยู่โรงเรียนอะไรตอนนี้น้องไอวาหิวแล้วนะครับท่านผู้ชม
หิว
เขียว
หิวนมวัว
น้องบัวเขียว
เขียวนะครับ
โอเค
งั้นมาเปิด
หิวกันหรือยัง
หิวแล้ววันนี้นะคะแล้วก็มี3รสค่ะ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามเอวากันนะครับว่ารสอะไรนะครับ
อันนี้รสอะไร ว่าอันนี้รสอะไรอ่ะ
นี่รถออกแล้ว
ช็อกโกแลต
โอเค
อันนี้ล่ะ
อันนี้รถจุกกุก
อันนี้ล่ะ
อันนี้ขนม
ขนม
โอเค เอวาหิวหรือยัง
หิวแล้ว
เย้
เรามาเริ่มที่อันเล็กกันก่อนเลยค่ะอ่ะเอวาหยิบ
รสอะไร
ไม่มามือเปื้อน
เอวาเดี๋ยวเราหยิบให้กัน
มาเดี๋ยวเราหยิบให้นะครับ
นี่เอวากินเอวากิน
อ่ะให้เชฟกินก่อน
แข็งมากเลยนะ
อร่อยไหม
โอ้โหเป็นก้อนเล็กๆ
ไม่พูดไม่จาเลย
โอ้
เป็นมินิโอริโอนะคะ เราจะชิมบ้างนะคะ
อะไร
อร่อยไหมเออ
อุ้ย
อร่อย
นี่อะค่ะมันเปื้อนมือมากเลย
รสชาติยังไงครับ
รสชาติยังไงคะ เอวา
ว่าก็
เต็มปากเลย
อาเจรสชาติยังไง
มันจะมีช็อกโกแลตแล้วก็เหมือนโอริโอเคลือบช็อกโกแลตปกติ
อร่อยไหม
มันอร่อยมากเลี่ยนๆนะทุกคนผมไม่ค่อยชอบเลี่ยนนะครับ
มันไม่อร่อย
มัน
หวานใช่ไหม
นิดนึง
หวานงั้นเดี๋ยวผมไป กินน้ำ
อุ้ย
ผมเอาน้ำให้ด้วย
อร่อยดีว่ะค่ะ
อร่อยไหม
โอเคโอเค ไปกันเลยค่ะอันนี้รสอะไร คะ Happy birthday.
รสอะไรนะ
Birthday.
โอเคอ่ะดูซิใช่หรือเปล่า
ใช่เป๊ะเลยนะครับ
อุ้ยจริงๆด้วย
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ไม่แกะตรงนี้เขาแกะตรงนี้
อันนี้เป็น Family Size เลยนะครับไซส์ใหญ่
จริงไหมน้องมา
โอ้ยอู้มันแตกด้วย เอาอันนี้เอา นี่นะ
นี่
อันนี้ก็คือไส้ข้างในนะครับเป็นเหมือนฟริงโก้นะครับ
อุ้ยมันเป็นยังไง สีขาวๆแล้วก็มีแบบ
มีเหมือนแบบ
สีเยอะๆ
ใช่ครับเหมือนแบบปาร์ตี้เค้กนะครับ
ชิมพร้อมกัน นี่ให้เอาชิม
อ่ะชิมค่ะ
ชิมเลยกินเลย
อ่ะถามน้องเป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหมคะ
นั่นไง
รสชาติยังไงคะ
แล้วก็แบบอันนี้โตจริงต้องแลกแบบนี้ไง
อ่ะเฮียเฉินเป็นรสเป็นยังไงคะเมื่อกี้ถามเชฟไปแล้วอ่ะ
เลี่ยน เลี่ยนเลี่ยนนะครับ
ยังจะมาชิมบ้าง
เลี่ยนนะครับ
เรียนมากเลย
เราอยากเจอยอด
อร่อยไหมคะ
อะไร
รสอะไรคะ
มันคล้ายๆรสธรรมดานะคะ แต่ว่ามันหนากว่า มันก็เลยเลี่ยนกว่า
เฉินชอบไหม
ไม่ชอบครับเลี่ยนเกิน
อืม
เอ็มมาชอบไหม
ชอบ
ค่ะต่อไปเราจะมากินรส peanut butter กันค่ะ
แกะลูก
นี่ มาเดี๋ยวเราเลือกแกะกันเลย
เอากินนี่ก่อนนะกินนี่ก่อนกินนี่ก่อนนะ
เชฟเป็นไงบ้างคะรสอะไรนะคะอันนี้รสอะไรนะ
แล้วอันนี้ต้องแลกอันนี้หน่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
นะอันนี้ไง
อันไหน
อันนี้
โอเคเชฟ confirm ว่าอร่อยอ่ะ
ค่ะ
เจชินเป็นไงมั่ง
อันนี้นะคะมันก็บอกว่าอยู่แล้วว่ามันเป็น peanut butter นะคะ มันก็เลยเหมือนถั่วมาก เป็นแบบถั่วแบบถั่วสุดๆไปเลย
ถั่วคูณสอง
ถั่วแบบถั่วสุด ยอดเลย
ระหว่างแล้วส่วน birthday cake นะครับรสชาติก็จะหวานหวานนะเลี่ยนมากเลยนะครับ
แต่หนูก็เลยเผ็ด
สำหรับผมนะครับ พี่มักอร่อยที่สุดนะครับ ในสามนี้นะคะแต่เรายังไม่ตัดสินนะครับเพราะว่า
นะคะ
เรามีเชฟ ที่จะตัดสินนะครับว่าสามอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากันนะครับ
อันไหนอร่อยที่สุดคะวะ
อันนี้
อันนี้อร่อยที่สุดนะคะทุกคน
อันนี้สรุปน้ำเป็นผู้ชนะนะครับ
เย้ ยากเลยเราจะมาถามเชฟกันนะคะว่าอันไหนอร่อยที่สุด ว่าอันไหนอร่อยที่สุด
ในสามรสนี้ ว่า
อันนี้
อันนี้นะคะ
อ่า
นี่ peanut butter
แต่ว่าหนู รู้ว่านะคะว่ารสชาติมันเป็น
แต่สำหรับผมคิดว่า peanut butter อร่อยที่สุดนะครับเพราะว่า
หนูไม่ได้ชิม อันนี้มันจะไม่หวาน
สองอันนี้เลี่ยนๆนะครับ
แต่ว่าหนูไม่ได้ชิมอันนี้นะคะ
แต่ช็อกโกแลตก็อร่อยนะ
หนูไม่ได้ชิมอันนี้ เพราะว่าหนูแพ้ถั่ว
ก็สรุปเชฟชอบ peanut butter
Peanut butter Peanut butter ได้เป็น
เชฟกินไปยัง
กินแล้วกินแล้ว
Peanut butter เป็น winner นะคะ
ผู้ชนะใน 3 อย่างนี้นะครับ
No one no one no one no one
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย บอกติดตามด้วยนะนะ
เนอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย